ลำปางค่ะ จังหวัดลำปางแถลงผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดสกัดจับไอซ์ สองร้อย กิโลกรัม พร้อมผู้ต้องหา สอง รายค่ะ ที่ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยพลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตระกูลพิสุทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญของกลางเป็นไอซ์ สองร้อย กิโลกรัม พร้อมผู้ต้องหา สอง รายค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจยาเสพติดแม่พริก สภ.แม่พริกนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนจากศูนย์สกัดกั้นยาเสพติด ซึ่งใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวิเคราะห์ ระบุรถต้องสงสัยว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดน จึงได้วางแผนสกัดจับโดยตั้งจุดตรวจบริเวณเส้นทางเลี่ยงด่านหน้าเทศบาลตำบลแม่พริก จนกระทั่งพบรถคันดังกล่าวครับ ขับเข้ามาแล้วก็จอดก่อนถึงจุดตรวจ ก่อนจะพยายามขับรถหนีการตรวจค้นครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ขับรถไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดจนไปทันรถคนร้ายที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบางจากบนถนนสายรอง โดยพบว่าผู้ขับขี่และผู้โดยสารค่ะเป็นชายและหญิงรวมสองคน ได้ทิ้งรถและวิ่งหลบหนีไป เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในรถกระบะค่ะก็พบกระสอบต้องสงสัย แปด ใบ ภายในค่ะบรรจุยาไอซ์น้ำหนักรวมประมาณ สองร้อย กิโลกรัม จึงได้ทำการตรวจยึดไว้และออกติดตามตัวผู้หลบหนีค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่นะครับสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้สองคนขณะนั่งพักอยู่ที่ศาลาริมทางหน้าโรงพยาบาลแม่พริก จากการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนทั้งคู่รับการสารภาพครับว่าได้รับการจ้างขนยาเสพติดล็อตนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำไปส่งยังปลายทางพื้นที่ภาคกลาง ตกลงค่าจ้างไว้ประมาณ หนึ่งแสน บาท เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่พริกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ